สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับครูน้อยบอนสีใน EP ที่ 61 นะคะ วันนี้ครูน้อยจะพามารู้จักกับครอบครัวของชายชลค่ะเนี่ย ชายชลต้นสวยๆนี่นะคะ ส่วนชายชลสองกระถางนี่เป็นชายชลที่ ครูน้อยแยก หน่อนะคะ แล้วก็เอาหัวไปผ่า นี่นะคะ เนี่ยครูน้อย ผ่าหัวไว้เมื่อวันที่ 19 กันยายนนะคะ เดี๋ยวถ้างอกเมื่อไหร่จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นชายชลที่ครูน้อยแบ่งขายไปแล้ว อันนี้คือต้นแม่ ครูน้อยผ่าไปได้แล้ว 6-7 เดือน ก็เลยลองเอามาผ่าแล้วมาแยกหน่อ สังเกตว่าถ้าเกิดต้นแม่ ฟื้นตัวแทงยอดใหม่ แทงหน่อใหม่นี่แสดงว่าลูกก็เกิดแล้วนะคะ แต่ครูน้อยไม่แน่ใจเลยว่าจะตายยกครอกหรือรอดทั้งหมด นะคะ อันนี้เป็นชายชลต้นแม่นะคะ ครูน้อยจะตัดใบออกบ้างให้เหลือน้อยๆ เพื่อจะได้ทำให้ต้นแม่ไม่โทรมนะคะ แรกๆ ตอนที่เราผ่าหัวนี่ต้นแม่จะโทรมไปพักหนึ่งเลยนะคะ พอต้นแม่ฟื้นตัวนี่ลูกก็จะเกิด แต่ครูน้อยไม่แน่ใจหรอกว่า จะเกิดหรือเปล่า เพราะว่าครูน้อยก็เคยทำ ผ่าหัวบอนสีตายยกครอกเหมือนกัน อาจจะเป็นว่าหัวยังไม่แก่เท่าที่ควร แล้วเรารีบมาผ่า อันนี้ จริงๆตั้งใจจะแยกหน่อเฉยๆ แต่พอดีว่าเห็นมันมีหัวอยู่ก็เลยลองมาผ่าดู แต่ไม่เป็นไรถ้าตายก็ไม่เป็นไรแม่ก็ยังอยู่ก็รอไปนะคะ ส่วนต้นนี้ ใคร อยากขอซื้อนะคะ ครูน้อยไม่ขายนะคะ เป็นต้นแม่ที่ครูน้อยแยกหน่อไป แบ่งขายนะคะ ต้นนี้ก็สวย ครูน้อยเพิ่งไปเจอในตู้อบ ก็เลยเพิ่งเอามาดู นี่นะคะ อ่ะ วันนี้ครูน้อยตั้งหัวข้อไว้ว่ามารู้จักกับครอบครัวของชายชล ทุกท่านดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้คืออัปสรสวรรค์ค่ะ อัปสรสวรรค์นี่ เป็นไม้ ไม่รู้ครูน้อยว่าเป็นไม้พุ่มเตี้ย เพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วก็เตี้ยๆได้แค่นี้แหละ นะคะ อันนี้สำหรับ อัปสรสวรรค์นี่ ก็จะเป็นแม่ของชายชล นี่นะคะชายชล เพราะว่าคนที่ผ่าหัวอัปสรสวรรค์นะคะ ก็จะได้ต้นแผลงมา บางคนก็ได้ชายชลนี่นะคะ เพราะฉะนั้นชายชลนี่ก็เป็นลูกของอัปสรสวรรค์ ก็คือผ่าหัวอัปสรสวรรค์แล้วก็แผลงมาเป็นชายชล นะคะ แล้วชายชลนี่ถ้าเกิดผ่าหัวนี่ อาจจะแผลงเป็นสิริพรก็คือแดงล้วนเลย ครูน้อยมีอยู่2ต้นเลี้ยงมาปีแล้วยังไม่โตเลย เพราะว่าไม่มีใบสีเขียวเลย แดงล้วนๆ โตยากมาก แต่ก็ไม่ตายนะคะ แต่ก็ไม่โตสิริพรน่ะ อันนี้คือชายชลที่เป็นลูกของ อัปสรสวรรค์นะคะ แล้วชายชลบางทีก็เป็นชายชลที่ไม่ป้ายเหมือนกัน เนี่ย ต้นนี้ก็เป็นลูกของอัปสรสวรรค์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าผ่ามาแล้วมันไม่มีป้ายนะคะ อันนี้มีป้าย ไม่ใช่ว่าจะผ่าหัวอัปสรสวรรค์แล้วจะได้ชายชนทุกต้นนะคะ ไม่ใช่ เป็นต้นที่แผลง หมายความว่าใน100ต้นพันต้นอาจจะมีแผลงมาสักต้นหนึ่งนะคะ ไม่ได้ว่าแผลงทุกครั้ง ทีนี้หลังจากมีชายชนแล้ว เราผ่าหัวชายชนไปแล้ว ก็อาจจะมีทั้งป้ายและไม่ป้ายนี่นะคะ อันนี้ชายชน ต่อไปลูกของอัปสรสวรรค์อีกต้นหนึ่งก็คือพรหมพิมานค่ะเนี่ยพรหมพิมาน จะเป็นลักษณะคล้ายๆแม่อัปสรสวรรค์เลย แต่พรหมพิมานแสดงว่าได้พ่อดีต้นใหญ่ต้นสูงนะคะ แต่อัปสรสวรรค์นี่ต้นเตี้ยพุ่มเตี้ย อัปสรสวรรค์ต้นนี้เลี้ยงก่อนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เลี้ยงทีหลัง แต่ต้นสูงแล้ว สำหรับต้นนี้ถ้าใครรับครูน้อยแบ่ง150 บาทนะคะ150 บาทไม่รวมส่งนะคะค่าส่ง50 บาท อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วค่ะ อันนี้มาให้ดูนะคะ ต่อไป ลูกของอัปสรสวรรค์อีกต้นหนึ่งก็คือ นี่ค่ะ รัตนสิน รัตนสินนี่จะ ลักษณะคล้ายชายชนมากเลย แต่ใบของชายชนจะมีพื้นออกขาวๆนะคะ แต่รัตนสินนี่จะเป็นพื้นเขียวจุดขาว แต่ป้ายแดงเหมือนกันเลยค่ะ ป้ายแดงสดออกบานเย็นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูออกเป็นสีบานเย็นเลย ตอนนี้ครูน้อยก็แบ่ง150 บาทเหมือนกันนะคะ นี่รัตนสิน อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ มาให้ดูรัตนสินอีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้ครูน้อยไม่แบ่งนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะแยกหน่อเพราะว่ามี2ต้นแยกเป็น2กระถาง เนี่ย อันนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้ว นี่นะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะ ครูน้อยเลี้ยงในตู้ ครูน้อยเพิ่งเอาออกมาเมื่อคืน ถ้าออกมาตอนเช้า แล้วมาถ่ายคลิปตอนเช้านี่ใบจะเหี่ยวเลย ครูน้อยจะเอาออกมาตอนกลางคืนแล้วมาถ่ายตอนเช้า นี่นะคะ ถ้าสมมติว่ามีใคร อย่างต้นอื่น ถ้ามีใครรับครูน้อยก็จะไม่เอาเข้าตู้เลย จะไว้ข้างนอกตลอดจนกระทั่งส่งลูกค้า ส่วนมากจะเอาออกมาไว้นอกตู้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถึงจะส่งลูกค้า อันนี้สวยมากเลยนะคะ ใครที่ไม่มีรัตนสินลองหาไปเลี้ยงนะคะ ครูน้อยว่าเลี้ยงง่ายกว่าชายชนอีกนะ เพราะว่าจะมีสีเขียวเยอะ จะโตเร็วค่ะ อันนี้เป็นลูกของอัปสรสวรรค์อีกต้นหนึ่งนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ลูกของอัปสรสวรรค์ก็คือ อัปสรสวรรค์ผ่าแผลงมาเป็นต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือรัศมีเงินค่ะ นี่รัศมีเงินนี่ จะไม่มีแดงเลยนะคะ จะไม่มีแดงเลย นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ครูน้อยไม่แน่ใจว่าขาวป้ายเขียวหรือเขียวป้ายขาว แต่ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือรัศมีเงินค่ะ จริงๆมีอีกหลายต้นนะคะ ที่เป็นลูกของอัปสรสวรรค์แต่ครูน้อยมีแค่นี้ค่ะ ครูน้อยมีแค่ชายชน พรหมพิมาน รัศมีเงิน แล้วก็รัตนสิน นี่นะคะ ต้นนี้ครูน้อยก็แบ่ง150 บาทนะคะ อันนี้รัศมีเงินค่ะ ครูน้อยมีอย่างละต้นนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งลูกของอัปสรสวรรค์ต้นนี้คือ ทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญนี่เหมือนแม่มากที่สุดเลยนะคะ เนี่ย แต่ใบออกจะ กลมกว่านะคะ นี่คือทรัพย์เจริญต้นนี้ครูน้อยไม่แบ่งนะคะ ครูน้อยเพิ่งรับมาค่ะ นี่ทรัพย์เจริญ ลองหามาปลูกนะคะต้นนี้เหมือนแม่เลยนะคะ สี พื้นออกขาวแล้วก็ ป้ายแดงนะคะ แต่ใบของอัปสรสวรรค์จะเป็นแบบนี้ เป็นใบไทยค่ะ ส่วนนี้อันนี้ออกจะเป็น ใบกลมๆรูปหัวใจนะคะ อันนี้เป็น ครอบครัวของอัปสรสวรรค์นะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะคะ นี่นะคะ สำหรับชายชนต้นนี้ครูน้อยก็แบ่งปัน150 บาทเหมือนกันนะคะ แดงสวยมาก อยู่ในกระถาง5 นิ้ว ถ้าสมมติว่าใครรับนะคะ วันนี้วันจันทร์ ครูน้อยจะส่งให้วันพุธนะคะสำหรับใครที่รับครูน้อยจะเอาไว้นอกตู้ไว้สักสองวัน นี่นะคะ อ่ะต่อไปวันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ เมื่อกี้ครูน้อยบอกว่าต้นนี้รัตนสิน150 บาท มีอีกต้นหนึ่งนะคะ150 บาทเหมือนกัน แต่ต้นนี้สูงกว่านะคะ สูงกว่า อันนี้ เพื่อนๆรับไปเพื่อนๆอาจจะหาไม้ค้ำหรือตัดใบนี้ออกก็ได้นะคะ ต้นนี้มี5 ใบค่ะ ถ้าอยู่กับครูน้อยครูน้อยตัดแล้วใบเนี้ยครูน้อยไม่ชอบเลย <coughs> บอนสีที่ก้านห้อยๆแบบเนี้ยครูน้อยจะตัดออกเลย นี่นะคะต้นนี้ก็150 บาท รัตนสินนะคะ เนี่ย สูงใบใหญ่สวยนะคะ ใครเลือกก่อนก็ได้ก่อนนะคะ เลือกก่อนก็จะได้ต้นสูงแบบนี้ แต่ต้นนี้ครูน้อยยังไม่แบ่งนะคะ เดี๋ยวครูน้อยแยกหน่อก่อน ถ้าใครอยากได้ครูน้อยจะแยกหน่อให้นะคะ อ่ะต่อไป อีกต้นหนึ่งต้นนี้คือ หงเหินค่ะ หงเหินต้นนี้สูงเป็นฟุตเลยนะคะครูน้อยแบ่งปัน150 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ อันนี้หงเหินนะคะ อ่ะต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้นาลีบุรพาค่ะ150 บาทเหมือนกันกำลังแทงยอดใหม่นะคะ เนี่ย นาลีบุรพานี่ เวลาแก่ๆกัดสีเนี่ยจะเป็น สีชมพูเลย เมื่อกี้ครูน้อยลืม ลืมเอาต้นที่ครูน้อยแยกหน่อมาให้ดู กัดสีชมพูสวยเลยนะคะ อย่างต้นนี้ครูน้อยก็แยกหน่อมาเหมือนกันนะคะ แยกหน่อมาพร้อมกัน แต่ต้นนี้โตกว่า ต้นนี้ครูน้อยไม่แบ่งนะคะ จะเป็นทำแม่พันธุ์เพราะว่าต้นสูงแล้วแพ็คยากค่ะ แยกมาพร้อมกันเลยนะคะ แยกจากต้นแม่ ตอนนี้ต้นแม่อายุมากแล้วใบสีชมพูเกือบเต็มใบเลยสวยมากค่ะ อันนี้นาลีบูรพานะคะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้คือมะขวานรังสรรค์ค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ต้นอาจจะไม่งามเท่าไหร่เพราะว่าครูน้อยเลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้นี่ จะไม่ค่อยสวยงามนะคะ แต่แข็งแรงค่ะเนี่ย กระบะนี้ครูน้อยเลี้ยงนอกตู้นะคะ เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆมีตู้แล้วไปเลี้ยงในตู้นี่ สวยมากเลยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอาเลี้ยง นอกตู้แล้วถ้าเกิดคนไม่มีตู้ทำยังไง เราก็เลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องใช้เวลา ลองใช้เวลาพอเขาโตแล้วก็โตริ้วๆเลยค่ะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย เป็นบอนสีตระกูลเศรษฐีนะคะ ครูน้อยจำไม่ได้ ครูน้อยจะมีปัญหาเวลาที่ครูน้อยเปลี่ยนกระถางป้ายก็จะหลุดเสร็จแล้วก็ลืมใส่เนี่ย ต้นนี้ครูน้อยเพิ่งเปลี่ยนจากกระถาง8เป็นกระถาง10นะคะ ครูน้อยเตรียมออกมาไว้นอกตู้ พอต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ครูน้อยไว้เลี้ยงนอกตู้ ทีนี้เราก็เชยชมความงามของบอนสีได้นะคะ ตอนนี้ครูน้อยแยกบอนสีที่อยู่ในตู้ ไปไว้นอกตู้เยอะเลยเดี๋ยว พอให้มันงามฟื้นตัวเต็มที่ครูน้อยจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเราสามารถเลี้ยงบอนสีนอกตู้ได้ค่ะ อ่ะ ต่อไป อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้จอมทัพค่ะ จอมทัพต้นนี้ใหญ่มาก คราวที่แล้วครูน้อยตัดใบสูงออก นี่นะคะ ใบสูงมากเกิน1 ฟุตนะคะ ใครที่ชอบไม้ใบใหญ่ๆนะคะ ใบแดงๆ อันนี้จอมทัพค่ะเนี่ย ใหญ่มาก สวยนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ150เหมือนกัน ในกระบะนี้150หมดเลยนะคะ ครูน้อยจะพยายาม แบ่งปันต้นไม้ที่ราคาเท่าๆกันต้นเท่าๆกันนะคะ เพื่อง่าย บางทีครูน้อยลืมว่า บอกไปเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยกำลังแทงยอดใหม่เลยนะคะเนี่ย150 บาท ครูน้อยจะเล่าให้ฟังเรื่องชายชล ตอนที่ชายชลแพงๆเนี่ยครูน้อยต้นซื้อมาต้นหนึ่ง มีใบเดียวใบเท่าปลายนิ้วก้อยครูน้อยซื้อมา1,000ครูน้อยเลี้ยงก็ไม่รอด ตายหมด แล้วบางทีครูน้อยก็ซื้อชิ้นผ่ามา จากเน็ต ชิ้นผ่าชิ้นเดียวนะคะ เกือบ300เกือบ300พอรับมานี่หายังไงก็หาไม่เจอเขาใส่มาในกระปุกน้ำพริกแล้วมีขุยมะพร้าวมาเขี่ยยังไงก็เขี่ยไม่เจอหาไม่เจอไม่รู้มันชิ้นเล็กขนาดไหนก็โดนหลอกนะคะ แล้วบางทีก็ ซื้อชิ้นผ่ามาเห็นโหดีใจเห็นชิ้นผ่ามาชิ้นนิดนึงแล้วก็งอกสมใจแต่ท่านเชื่อไหมงอกออกมากลายเป็นนกกระทา บอนสีนกกระทาครูน้อยโดนหลอกมากับเรื่องชายชลเยอะมาก บางทีมีอยู่ครั้งหนึ่งครูน้อยซื้อมณีล้อมเพชรตอนนั้นที่มณีล้อมเพชรกำลังแพงๆครูน้อยซื้อชิ้นผ่ามาชิ้นหนึ่ง400 บาท ชิ้นเดียวนะคะ400 บาท ปรากฏว่าเน่า ตายในวัสดุที่เขาส่งมา เนี่ยอย่างนกกระทานี่ครูน้อยเจอนกกระทาจังเลย ตอนที่ครูน้อยปลูกบอนสีต้นแรกครูน้อยซื้อหัวของชมพูอันดามันมา56 บาทจำได้ตอนนั้น ชมพูอันดามันหัวเดียว56 บาท เลี้ยงมาโอ้โหงามมากเลย โตใหญ่มากเลยมีหน่ออะไรเต็มเลยใครถามว่าต้นอะไรครูน้อยก็บอกชมพูอันดามันก็ครูน้อยซื้อมาในนามนี้ โตไปโตไปมันก็ไม่ใช่ชมพูอันดามันจนมีคนที่รู้จักบอนสีจริงๆเขามาดูเขาบอกมันเป็นนกกระทา สรุปปีที่ชายชลแพงๆนกกระทาขายดีมาก ตอนนี้นกกระทาครูน้อยเต็มข้างบ้านเลยค่ะที่เต็มเพราะอะไรครูน้อยเอากระบะ ไปเททิ้งแล้วมันก็ขึ้นอยู่ข้างๆบ้านครูน้อยปล่อยทิ้งเลยไม่ได้สนใจเลย นกกระทานี่ถ้าใครอยากได้หัวครูน้อยจะให้นะคะหัวใหญ่มาก ครูน้อยปล่อยทิ้งเลยค่ะสรุป ครูน้อยไม่ได้ชมพูอันดามันไม่ได้ชายชลไม่ได้มณีล้อมเพชรได้แต่นกกระทาไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ได้แต่นกกระทาเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ครูน้อยก็จะไม่ซื้อเลยชิ้นผ่านี่ ครูน้อยก็เอาเป็นต้นเลยแม้กระทั่งต้นเล็กๆนะคะบางทีเราซื้อมาเนี่ย มันก็ใช่แหละแต่มันไม่แข็งแรงพอมาอยู่กับเราเราเลี้ยงไม่เป็นมันก็ตายครูน้อยทำตายไปเยอะเลยเพราะฉะนั้น ครูน้อยจะไม่แบ่งปันบอนสีกระถาง4 นิ้วเลยเพราะว่า เพื่อนๆอาจจะไม่มีความชำนาญในการเลี้ยงดู ก็จะไม่รอดเหมือนกับที่ครูน้อยเลี้ยงนะคะครูน้อยก็เลยแบ่งปันบอนสีที่แข็งแรงแล้วกระถาง 5-6 นิ้วนะคะอาจจะมีราคาสูงนิดนึงแต่ครูน้อยว่าคุ้มนะบอนสีกว่าเราจะปลูกได้โตขนาดนี้ใช้เวลาหลายเดือนนะคะ หากเราซื้อต้นใหญ่มามันก็จะทุ่นเวลาในการที่เราจะดูแลไม่เสียทั้งเวลาไม่เสียทั้งความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเพื่อนๆนะคะเวลาซื้อบอนสีร้านไหนที่เขาขายต้นใหญ่หน่อยแล้วแพงนิดนึงก็อย่าไปว่าเขาเลยค่ะ มันคุ้มนะคะ หลายๆเจ้าเขาขายต้นไม้ครูน้อยมองแล้วเขาไม่แพงหรอกค่ะ ครูน้อยดูราคาแล้วถ้าเราเลี้ยงดูฝ่าจะโตขนาดนั้นนานมากเลยอย่างต้นขนาดเนี้ยฝ่าจะโตได้ขนาดนี้หลายเดือนนะคะนับตั้งแต่ผ่ามาถึงตอนนี้น่าจะประมาณ 5-6 เดือน นะคะ อย่างกระบะนี้ที่ครูน้อยผ่าหัวนะคะ เมื่องวดที่แล้วต้นนี้นะคะ ครูน้อยผ่าไปวันที่ 11 เมษายน 2566 นะคะ ตอนนี้ครูน้อยเพิ่งได้จำหน่าย นับไปถึงกี่เดือน อย่างกระบะนี้เหมือนกัน นับจากตอนนี้ไปอีก 6 เดือนนะคะ ถึงจะได้มาแบ่งปันเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าหากท่านใจร้อนนี่ท่านก็จะไม่มีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะคะ สำหรับคนที่ทักมานะคะ ทักมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอครูน้อยไม่มีปลายทางนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามมาว่ามีปลายทางไหมครูน้อยไม่มีปลายทางนะคะ ขอคนที่สะดวกโอนนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะรับกี่กระถางครูน้อยคิดค่าส่ง 50 บาทนะคะ3กระถางครูน้อยก็คิดค่าส่ง 50 บาทนะคะ แต่สำหรับ3กระถางครูน้อยจะแถมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ด้วยค่ะ ในปริมาณ 350 ซีซีนะคะเอาไปบำรุงบอนสี ครูน้อยใช้บำรุงบอนสีประจำเลยเนี่ยอย่างในกระบะอย่างเงี้ยครูน้อยจะใส่ไปสักประมาณ2ช้อน แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็แช่ไว้นี่นะคะ กระบะนี้เป็นบอนสีนอกตู้นะคะครูน้อยเลี้ยงนอกตู้ แต่อันนี้เพิ่งเราออกมาจากในตู้นะคะ แต่สำหรับต้นไม้ที่ครูน้อยแบ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายชลต้นนี้ หรือรัตนสินหรือพรหมพิมานรัศมีเงินนี่ครูน้อยจะเอาไว้นอกตู้ตลอดเลย เพราะว่าเอาออกมาตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ก็ไม่โทรมแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ครูน้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ